夢を縛り付ける重たい定めの石にまるで押しつぶされて、どこにも逃げられない、ひたすらあがきながら、だけど諦めない。瓦礫の底に埋もれた希望のかけらたち、きっとこの手で見つけ出すさ、世界を変えるために。ファイティング自分の道を信じたものだけがいつか輝ける。命の限り神を逆らい戦い続ける不屈の魂たちよ。ファイティング。
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับเดี๋ยวผม Zero Game for oof ซึ่งวันนี้เราก็จะมาดูสแตนที่ว่ามาแล้ว และก็อีกอนาคตจะมา แล้วคุณแล้วคุณก็จะถามว่าทำไมไม่วาดแบบแนวที่ผมลงไปแล้วที่แบบเออที่มันคลิปเรื่องที่ผมวาดเป็นแบบเออเป็นตัวเป็นคนอะคืออันนี้อันนี้ผมวาดก่อนแล้วก็ ผมวาดก่อนแล้วไอ้นั่น และไอ้ที่ผมลงคลิปไปที่เป็นตัววาดเป็นตัวเป็นคนอะมาที่หลัง ผมก็เลยต้องใช้ไอ้ภาพนี้เพราะว่าผมเสียเวลาวาดนานมาก ไอ้แค่สแตนอะไรพวกเนี้ย โอเคงั้นเราก็ไปเริ่มกันเลย เย่สแตนตัวแรก พูดสแตนยังไม่รู้ ผู้ใช้ยังไม่รู้ ผู้ใช้ขุนสแตนเดอะคอมพานีผู้ใช้ยังไม่รู้ สแตนยังไม่รู้ ผู้ใช้ปีเตอร์ สแตนนินจาเอสเปเรียรีเควียม ผมลืมเริ่มรีเควียม สแตนต่อไปยังไม่รู้ชื่อ ผู้ใช้ขุน แต่เป็นผู้หญิง ผู้ใช้ยังไม่รู้ สแตนก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ผู้ใช้ยังไม่รู้ สแตนก็ยังไม่รู้ ผู้ใช้กับสแตนก็ยังไม่รู้ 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 ผู้ใช้แล้วก็สแตนยังไม่รู้ ผู้ใช้แล้วก็สแตนยังไม่รู้ ผู้ใช้และสแตนยังไม่รู้ นี่ผู้ใช้ปีตาหรือกีเตอร์ สแตนคิงคิงสันลิเคม ต่อไป ผู้ใช้ ผู้ใช้ยังไม่รู้ สแตนยังไม่รู้ แต่นี่ใบให้ ไอ้นี่เป็นคนที่โดนถูกลืมตลอด แล้วเป็นคนสุดท้ายตลอด นะที่ไม่มีแสงอีกแล้ว แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาบ่อย ไม่ใช่ไม่ได้มาบ่อยนะ แต่ว่าก็ดีแล้วที่มา ปิ้วไปไหนแล้ววะ เฮ้ย นายเป็นไงบ้าง การฝึก ฝึกการใช้คลื่นดาบของนาย ยังไม่เร็วเลยนะ นะเนี่ย ฉันนึกออกแล้ววิธีการอยากจะส่งนาย นายให้ไปแบบเร็วที่สุดจะใช้ จะทำยังไง ฉัน อืม ฉันขอเดานะ วิ่งไป เออ ไม่ใช่ ไม่ ฉันจะบอกให้นั่นคือการใช้สแตนของฉันไงล่ะ ฉันก็จะเปิดประตูมิติ แบบนี้ แล้วก็ฉันได้ดูอนาคตของตัวเอง แล้วว่าวงการนั้นมันจะพัง จบ เดี๋ยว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 จบแค่นี้เหรอ จบแค่นี้เหรอ มันเดือเรื่องวันนี้มันไม่มีอะไรเลยนะ ก็มันจบแค่นี้ อืม แค่แค่มันแนะนำสแตนเฉยๆที่ยังไม่มาแล้วก็มาแล้ว จบก็จบว่ะ แต่มันมีสแตน ไม่รู้หลายตัวมาก ถ้า ถ้ารู้มันต้องรู้จากผู้ใช้อะ คือมันหัวมันเป็นยังไง ผมมันเป็นยังไง มันดูจากตรงนั้น เออ ตามที่มึงสบายใจ ช่วยตัดเวลาให้หน่อยดิ อืม ฉันไม่สามารถตัดเวลาได้ เดี๋ยวก็ตัดได้เอง